สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรัชยาสุขชนละทีกุล วันนี้จะมารีวิวหมู่บ้านค่ะ บ้านโคกกี่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านไทรอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านโคกกี่มีประชากรทั้งหมด หกร้อยสี่สิบ คนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันเลยค่ะ